ค่ะ วันนี้แม่หมอก็พามาอีกรอบนึงนะคะ ที่วัดถ้ำเขาบ่อแก้วนะคะ นะคะ ที่นครสวรรค์นะ พามาอีกรอบนึงนะคะเพราะรอบที่แล้วเนี่ย ที่แม่หมอพามาเนี่ยรอบที่แล้วอะ ไฟมันดับค่ะด้านในถ้ำนะคะ ก็เลยมาพามาอีกรอบนึง คิดว่าไฟคงไม่ดับแล้วเนาะวันนี้นะคะ ก็ เราไปดูภายในถ้ำกันเลยดีกว่านะคะ เนาะ อันนี้นะคะภายในถ้ำนะคะ เริ่มตรงนี้เลยก็คือ เป็นร5นะคะร5นะ พ่อปิยมหาราชของเรานะคะ นี่จะมีพวกรูปเก่าๆนะคะด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้นะคะ อยู่บนเกือบยอดเขาเลยนะ ก็คิดว่าข้างบนคือยอดเขานะคะ นะ นี่เป็นทางขึ้นนะคะ ที่ลงมาเมื่อกี้นี้นะคะ นะเนี่ยเกือบถึงยอดเขาเลยนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ ด้านในก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ทีแรกก็มาเจอนี่เลยนะ นี่ นะคะ อันนี้ก็จะมีไฟนะดูวันนั้นนะไฟดับนะคะ แล้วก็มาเรื่อยๆนะคะ ด้านในก็จะมี นะคะ อันนี้จะเป็นพระพุทธรูปนะ หรือนะพุทธรูปต่างๆนะ สมัย เก่าๆก็มีนะคะ แล้วก็จะมีกุมารเนาะ สาธุนะคะเฮงๆรวยๆนะคะ กุมารนะคะ นะคะ แล้วก็จะมี นะ อันนี้เหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่า เดินขึ้นเขามานะคะ เหนื่อยหน่อย อันนี้จะเป็นพ่อพระศิวะปางฤาษีนะคะเนาะ จะอยู่ที่เงามืดนิดนึงนะคะ เพราะว่า นะคะ ไฟเขาไม่ได้ติดตรงนี้นะ เนี่ยค่ะ ภายในถ้ำสวยมาก นะ อันนี้ก็จะเป็น สิ่งต่างๆที่อยู่ข้างในนะคะ อันนี้จะเป็น พ่อพระศิวะนารายณ์นะ พ่อพระศิวะนะคะ หรือพระนารายณ์นะคะ นี่ ดูนะ พ่อพระศิวะนารายณ์ นะคะ นี่ สวยมากค่ะ นี่ สวยมากๆเลย นะคะ มาเที่ยวมากราบได้ ดูนะคะข้างบน โอ้ยสูงมากๆ สูงมากๆนะคะ โทรศัพท์ไม่ค่อยซูมเท่าไหร่นะ นี่ ให้ดู นะคะ เลื่อนลงมานะคะ นี่ข้างในจะมีไฟนะ คะ แล้วก็จะมี นะคะ นี่ จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะ วันนี้ไม่ค่อยมีคนนะคะ เนี่ยเมื่อวานวันนั้นที่แม่หมอมาไฟดับพึบเลยนะ ไม่เห็นเลยนะคะ ไม่เห็นความสวยงามของ แต่ละสิ่งอย่างที่อยู่ในนี้เลยนะคะ นี่ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ นี่นะคะ อันนี้พ่อปู่นะ เป็นพระบรมครูแพทย์ชีวะนะคะ ชีวะโกมารพัฒน์นะคะ ปู่นะคะสาธุนะคะ ปู่นะคะ แล้วก็จะมี นะวันนั้นเราไม่เห็นเลยนะคะ นี่ จะมีบ่อน้ำ นะคะ ด้านใน มองไม่เห็นเลยมืดมากนะคะ นะด้านในก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้เปิดไฟนะด้านใน สามารถขึ้นไปข้างบนก็ได้นะตรงนี้นะคะเป็นทางออกของท้าวเวสสุวรรณตรงนั้นน่ะ จะมีท้าวเวสสุวรรณอยู่ด้านนอกนะคะอันนี้จะมีน้ำ ข้างสุดๆนู่นก็ ที่เห็นนู่นไกลๆนั่นนะคะเป็น พระนาคปกพญานาคนะปู่นาคราชนะคะอยู่ด้านนั้น ดูนะคะด้านนี้สวยใหญ่โตมากนะคะ อันนี้พระแม่ ธรณีบีบมวยผมนะคะ นี่พระแม่ นะพระแม่บีบมวยผมนะ ดูนะคะ นี่สวยงามมากนะคะและดูข้างในนะโหใหญ่มาก นะใหญ่โตมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็น นะคะ หลวงพ่อเนาะ อันนี้จะเป็น เดี๋ยวให้ดูนะว่ามีอะไรบ้างนี่ นะคะอันนี้ พระศิวลีก็มีนะคะ นะหลวงปู่นะคะ แต่เราไม่รู้จักท่านชื่ออะไรวะ นะพระครูเทพโลกอุดรนะพระครูเทพโลกอุดรนะคะ นะ นี่ ก็ไม่ค่อยรู้จักชื่อเท่าไหร่นะแต่ละอันนะต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะคะนี่วันนี้ได้เห็นความสวยเลย นะใหญ่มากในนี้นะคะ นู่นหลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะนี่ หลวงพ่อองค์ใหญ่นะคะอยู่บนนี้เลย นะนี่วันนี้ได้เห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่สวยนะข้างในสวยมากถ้าเป็นตาเปล่านี่สวยจริงๆนะคะแล้วก็ ด้านนี้ก็จะเป็น นี่ นะพระแม่ลักษมีอยู่ริมนู้นนะคะ แล้วก็ จะมีหลายแบบนะเป็นหุ่น เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะคะเยอะมากนะ ดูนะคะ นี่แต่ให้ค่อยๆถ่ายไปให้ดูนะคะนี่โทรศัพท์ก็ไม่ค่อยจะซูมด้วยนะคะนี่ <laughs> อ่ะ ไม่ซูมซะแล้วนะมัวเชียวนะคะ อ่ะจะให้ดูรูปนะคะ นะยังไม่ได้ไหว้นะแม่หมอยังไม่ได้ไหว้นะที่นี่เลย นะถือนี่ มาจะไหว้นะคะยังไม่ได้ไหว้นะคะเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ลึกๆนะคะสวยๆนะแล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะเราดูไปเรื่อยๆว่าตรงไหนเป็นยังไงบ้างนะคะโอ้โหมีข้างบนด้วยอ่ะ นะ ไม่ได้มีแค่ตรงนี้นะคะข้างบนอีกสวยมากเดี๋ยวให้ไปดู ไม่คิดว่าที่นครสวรรค์นะคะจะมีที่อุ้ยที่โอ้โหจะตกตาย <laughs> ตรงนี้ ที่แบบสวยงามขนาดนี้ด้วยนะคะ นะ บางคนอาจจะไม่รู้นะคะนี่ก็จะเป็น ด้านในนะคะ ตรงนู้นก็เหมือนเคยตั้งอะไรอยู่เนาะแต่ไม่ได้ตั้งมืดมาก มืดมืด <laughs> นะนี่อันนี้นะจริงๆมีไฟนะแต่เขาไม่ได้ติดไฟให้นะเนี่ย มีตุ่มเปิดไฟด้วยเนาะ อ่ะนี่นะคะมืดหน่อย นี่จะเป็นปู่คฤหัสถ์นะคะไม้เท้าทองนะ อันนี้นะคะ ระวังไฟดูด เราไม่เข้าไปนะคะ <laughs> เขาบอกไฟจะดูดน่ากลัว นะคะ นี่นะคะดูนะความสวยนะคะ นะ มีระฆังด้วยแต่ไม่ตีดีกว่านะเขาบอกไม่ให้เสียงดังนะคะ โปรดช่วยกันรักษาความสะอาดนะเขาเขียนไว้อย่างนี้ <laughs> นะเดี๋ยวดูนะคะเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้แต่ละที่นะเดี๋ยวแม่หมอกลับมาลงมาไหว้เอาก็ได้นะไม่เป็นไร นะถ่ายให้ทุกคนดูก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นพระพุทธรูป <coughs> พระพุทธรูปนะคะนี่ไอนิดหน่อย <laughs> ขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยพระพุทธรูปค่ะ โอ้โหแบบเยอะมากแล้วสวยมากๆด้วยนะคะ นี่นะคะวันนั้นมืดมากวันนั้นไฟดับมาไม่ถึงนี่นะคะ นี่ท้าวเวสสุวรรณนะสาธุเฮงรวยๆนะคะ เราจะถ่ายให้ดูทุกอันเลยนะคะ อันนี้ปู่นาคราชนะคะปู่นาคราชเนาะ นะคะปู่นาคราช โอ้โหแบบข้างในสวยมากนะถ้าสมมุติว่าใครจะมาเที่ยวนะสาธุเจ้าที่เจ้าทางขออนุญาตถ่ายวิดีโอนิดนึงนะคะ ขออนุญาตนะเจ้าค่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะนี่จะมีศาลอยู่ข้างในด้วย นะคะแต่ว่าแม่หมอก็ไม่รู้จักว่าใครเป็นใครเนาะ ก็ดูนิดนึงนะคะอ่านชื่อเอา นะคะ
เห็นมึงด้วยไง
ไม่เป็นไร อ่ะนะคะอันนี้ปู่หลวงพรหมค่ะพ่อปู่หลวงพรหมค่ะนี่ นะคะพ่อปู่หลวงพรหม อ่ะนะคะเดี๋ยวมีข้างบนอีกนะมีข้างบน มีข้างบนอีกฮะ ขึ้นไปไหน นี่นะคะดูข้างบนโอ้โห ของจริงนี่โล่งโถงใหญ่โตนะคะ โหกว้างมากในถ้ำเนี่ยค่ะแม่หมอก็บอกตรงนะอาจจะ ชนบทนิดนึงไม่เคยเข้าถ้ำนะ <laughs> เป็นครั้งแรกนะคะเนาะ เข้าถ้ำมานะเนาะ ใช่ไม่ได้ มีขึ้นข้างบนด้วยปะ เดี๋ยวลองดูนะว่าจะขึ้นไปไหมนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เขามีข้างบนนู้นอีกนะ นี่ นะคะดูสิสวยงามมาก นะคะสวยงามจริงๆเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่อยๆนะคะตรงนี้ก็จะพระแม่กวนอิมเนาะแต่ไฟไม่มีนะ ใช่ แล้วทางขึ้นที่เราขึ้นไปเปล่า อันนี้นะคะ นี่ค่ะ นะคะแล้วจะมีทางนี้อีกขึ้นไป เดี๋ยวเราไปด้วยกันนะคะ ขึ้นไปด้วยกันนะคะ นะคะขึ้นไปด้วยกันนะโอ้ยมีข้างบนอีกนะวันนั้นไฟดับไม่เห็นเลยอ่ะ
โอ้ยนู่นเลย โอ้โหเดินดูไม่ทั่วหรอกวันนึงอ่ะ
เออลองดูลองดูไป ลองไปด้วยกันดูนะคะถ้ามาเที่ยวนี่ สาธุเฮงๆรวยๆนะคะ
เลี้ยวซ้ายทางไปบ่อน้ำทิพย์นี่
ปู่นาคราชนะคะ
เลี้ยวซ้ายไปทางบ่อน้ำทิพย์
อ่ะก็เลี้ยวซ้ายไปสิเนี่ยทางนี้ยังไม่ได้ขึ้นเลยข้างบนเนี่ย
ดู
มีตั้งหลายมุมเนี่ย
เนี่ย บ่อน้ำทิพย์
ถ้ำพญา
เนี่ย
ถ้ำพยัคฆราชอันนี้ถ้ำพยัคฆราช
ลูกแก้ว
พยายามถ่ายให้ดูทุกอันนะคะ โหไม่คิดว่าจะใหญ่ขนาดนี้เลยเนาะ เหนื่อย <laughs> เหนื่อยตรงที่ขึ้นสูงไง
โอ้พระองค์ใหญ่เขานอน
วันนี้มีบุญนะได้ขึ้นมาถึงนี่เลย อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปมุมนี้ก่อนนะเดี๋ยวมุมนู้นจะไปนู่นนะคะ
นี่ดูพระองค์ใหญ่ก่อน
ฮะ
นู่นโอ้โหพระนอนพระองค์ใหญ่เลย
ไม่มุมนี้ยังไม่ได้ไปเลย
เออเดี๋ยวค่อยไปดิ โอ้
ไปมุมนี้ก็ได้ นะมีหลายมุมมากนะคะเนี่ย บอกตรงว่าถ้า เดินทั้งวันไม่รู้จะหมดหรือเปล่า
เดี๋ยวทั้งวันไม่ทั้งหมดอ่ะ
นะคะนี่สูงนะคะอยู่ข้างบน นะคะนู่นที่เราขึ้นมานี่อยากข้าง อันนี้ยอดเขานะแต่ว่าข้างล่างนี่ต่ำเลยอะ่ะ เห็นปะ นี่ขึ้นมาอีกนะ นี่ขึ้นมาอีกนะ ดูวันนั้นไฟดับไง ก็เลยแบบพาขึ้นมาไม่ได้นะคะสาธุนะคะ สาธุ นะคะ โอ้โหเป็นบุญมากๆนะคะ
โอ้พระองค์ใหญ่
โอ้วันนั้นไม่มีบุญแต่วันนี้มีบุญนะได้ขึ้นมาถึงนี่เลยนะ สวยมากจริงๆสาธุปู่ฤาษีนะคะ สาธุ ปู่ฤาษีนะ เดี๋ยวนะ สาธุนะคะ ปู่ฤาษี108นะคะสาธุเฮงๆรวยๆขอให้ลูกร่ำรวยมีโชคมีลาภนะคะ เดี๋ยวไปต่อนะคะ
นี่พระองค์นอนอยู่นี่ด้วย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้มุมนู้นนะ อันนี้ก็ปู่ฤาษีนะ อยู่ในถ้ำเลยนะคะเนี่ย บอกว่าสูงมากนะเนี่ยคือชั้นล่างเนี่ยที่เรามองลงไปเนี่ย ก็คืออยู่ยอดเขาอยู่แล้วนะเกือบถึงยอดเขาอยู่แล้วนะไอ้ที่เราเดินมาเนี่ยคือขึ้นมานี่ถึงยอดเขาเลยนะคะ โอ้โหแบบ ข้างในสวยมากค่ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่นะคะ โอ้โหสุดยอดไหมคะนี่ โอ้ พระนอนนะคะองค์ใหญ่มากๆนะ แต่เขาไม่ได้เปิดไฟไว้เนาะ ไม่ได้เปิดไฟไว้นะมืดตื้อๆเลย นะคะนี่ สาธุนะคะปู่นาคราชนะ ปู่นาคราชนะคะ สาธุขอให้ลูกมีโชคมีลาภนะเฮงๆรวยๆแล้วขอให้ลูกเนี่ย มีโชคมีลาภใหญ่ๆนะลูกจะนำเงินมาถวายที่วัดนี้นะคะ นะ แล้วก็ขอให้ลูกและครอบครัวและลูกเพจและเพื่อนในเพจทุกคนมีโชคมีลาภนะเจ้าค่ะ สาธุ นี่พระนอนให้ดูอีกทีนะ โหองค์ใหญ่มากนะคะแล้วนอนอยู่ในนี้เลยอ่ะ ในโบสถ์อ่ะเอ้ยไม่ใช่สิในถ้ำ โอ้โหดูดิ มองไม่เห็นข้างบนเลยข้างบนลึกมาก โอ้ยนะคะถ้าไฟดับนี่ อยู่ไม่ได้ <laughs> ไปไหน ถ่ายตรงนู้นกัน สาธุนะคะ สาธุสาธุบางคนก็ขึ้นมา กันนะ อันนี้ก็จะเป็นปู่ฤาษีนะ นี่ อยู่ข้างบนเลยนะคะนี่ ดูดิ แต่กล้องไม่ค่อยจะชัดนะเนี่ย กล้องแม่หมอไม่ค่อยจะโอนะมันถ่ายไม่ค่อยชัดนะไม่รู้ทำไม นะคะ พยายามจะถ่ายให้ชัดนะแต่กล้องมันไม่ชัดเนาะ จะว่าไงกับกล้องนะคะ นี่ ใกล้ๆอย่างนี้จะชัดหน่อยเนาะ อันนี้มีไฟนะคะถ้าไม่มีไฟนี่มืดมากนะคะ นี่ค่อยๆค่อยๆเซิร์ชนะจะชัด เห็นปะพระนอนอยู่นี่ เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกัน นะลงไปข้างล่างกันนะคะ ค่อยๆลงนะดีมีไฟนะ <laughs> ถ้ามีไฟไม่รู้ว่าไงนะ โอ้ยดูข้างบน ดูยอดเขา นี่ยอดเขานะคะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บขอลงหน่อย นะคะ มองตรงไว้หมอยังถือ ที่ไหว้อยู่เลย <laughs> ยังไม่ได้ไปไหว้นะคะเนี่ยข้างล่างไหม ข้างล่างนะเนี่ย ว่าสูงแล้ว
ถ้ำชาละวันพิน เนี่ยถ้ำชาละวัน ดูดิ
นี่ถ้ำชาละวัน นะคะนี่ นะคะ
มีเข้เหรอ ฮะ
ไม่รู้อ่ะมันจะมีได้ไงอ่ะ ไม่เห็นมีน้ำเลย ถ้ำชาละวัน ไม่มีเข้หรอกมั้ง เราไปนะคะลงไปทางนี้ดู เนาะ จะไปดูนะคะ โอ้โหนะอันนี้มาที่ศาลเนาะ อันนี้ศาลอะไรเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะคะ มีชุดไทยนะ ชุดไทยนอนอยู่กับพื้นนะคะ อันนี้จะเป็น หนุมาน นะ
เฮ้ยใส่เท้าได้เปล่าเดินไปข้างดิ
เอาลืมไป ถอดก่อนนะคะขอ
อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้บ่อน้ำทิพย์นะคะ
เอาไว้บนน้ำทิพย์
นี่ น้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ดื่มกินได้บ่อน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานจิตขอพรน้ำทิพย์ศักดิ์สิทธิ์ดื่มกินได้นะคะ อยู่ตรงไหนวะ น้ำทิพย์อยู่ในนี้หรอไม่มีน้ำแล้วว่า มีไหมไม่มีว่ะออส มีน้ำอยู่ ดื่มกินได้ด้วยหรอ
ไหนน้ำอ่ะ
เนี่ย เนี่ย น้ำอย่างนี้ได้เหรอ หมดเคราะห์หมดโศกเหรอ หมดเคราะห์หมดโศกโรคหมดภัยนะคะ สาธุ แตะลิ้นหน่อยสิ เป็นเบาหวานอยู่อะ